อัปเดตนะคะเกี่ยวกับเรื่องครีม For Princess ของเรานะคะที่พี่กวางของเราเนี่ยเป็นเจ้าของอยู่นั่นเองนะคะสำหรับครีม For Princess เนี่ยใครที่อยากจะหน้าสวยใสนะคะหน้าเด้ง ปิ๊งปิ๊งอันนี้ก็นะ ฝ่ามรสุมนะคะแว้นมอไซค์มาเรียน <laughs> วันนี้จะมาแนะนำเรื่องครีม For Princess ของเรานะคะครีม For Princess ของแท้เนี่ยจะแนะนำว่ามันจะมีรูปกวางนะคะอยู่ตรงนี้ก็เจ้าของเดียวกันก็คือพี่กวางนั่นเองก็เลยทำโลโก้กวางออกมาแบบนี้นะคะชุดละ 1,350 บาทจะมีอยู่ 5 ตัวด้วยกันและตอนนี้เขาก็แถมสบู่ให้ด้วย 1 ก้อนนั่นเองนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องครีม For Princess กันละกัน วันนี้อ่อนหน้าเป็นสิวนิดนึงเพราะว่า นอนดึก วันนี้มาแนะนำ สำหรับครีมตอนกลางคืนเนี่ยจะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะคะตอนกลางคืนเนี่ยจะมีอยู่ 3 ตัวที่เราจะใช้ แพ็กเกจจิ้งก็น่ารักนะคะ ตอนคืนเนี่ยจะใช้ 3 ตัวนี้ นั่นก็คือจะมีเซรั่มมีคอลลาเจนแล้วก็มี night cream นั่นเองนะคะ จะมาแนะนำตัวแรกก็คือว่าตอนแรกเลยเนี่ยก็คือล้างหน้าพอล้างหน้าเสร็จนะคะก็เช็ดเวลาเราเช็ดเนี่ยให้ซับให้ใช้ผ้าซับหน้าอย่างนี้ไม่ให้ถู แล้วการเช็ดของเราเนี่ยนะคะพอเช็ดเสร็จเรียบร้อยหน้าแห้ง บีบตัวนี้ออกมา เซรั่มมันจะเป็น เนื้อเจลนะคะสีเหลืองๆแบบนี้ว้าวเริ่มไหล <laughs> ทาผิวเลยแล้วกันเป็นเนื้อเจลนะคะ สีเหลืองเซรั่มของเราเนี่ยนะคะก็จะ ประกอบไปด้วยวิตามิน A วิตามิน C แล้วก็วิตามิน E นั่นเองซึ่งสามารถนะคะสามารถ ซึมเข้าผิวได้รวดเร็วรวดเร็วจริงๆทาแป๊บเดียวนี่แห้งเลยเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมารีวิวตอนทาครีมกลางคืนให้ดูนะคะว่า เขาทากันยังไงก็ทาเซรั่มก่อนล้างหน้าเสร็จทาเซรั่มออก บีบออกมาจึ้งนึงใส่มือบีบจึงเดียวก็ได้แล้วก็ใส่ที่หน้าไปที่ 5.1 2 3 4 5แล้วก็ละเลงเลยนะคะพอละเลงเสร็จเนี่ยก็จะลดปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง หมองคล้ำแล้วก็ ทำให้หน้าของเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นด้วยสำหรับตัวนี้นะคะเซรั่มของ For Princess นะ แล้วก็ มาต่อเลยหลังจากที่เราทาเซรั่มเสร็จแล้วนะคะเราก็จะต่อด้วย คอลลาเจน จึ๊บจึ๊บจึ๊บคอลลาเจนจะมีเนื้อสีฟ้า เช่นเดียวกันเป็นเจล สำหรับคอลลาเจนนะคะก็จะอุดมไปด้วยโปรตีนจากปลาทะเลน้ำลึกนั่นเองนะคะแล้วก็ ช่วยบำรุงผิวให้เรียบเนียนนี่เองนะคะ แล้วก็ จะเป็นการสร้างอีลาตินนะคะให้กับผิวหนังของเราช่วยเพิ่มความชุ่มชื่น แล้วก็ให้ผิวเนี่ยตึงกระชับลดการหย่อนคล้อยอะไรประมาณนี้ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยถ้าเกิดคนผู้หญิงนะคะคุณผู้หญิงเนี่ยอายุล่วงโรยเกิน 30 ไปแล้ว แล้วก็ขึ้น 20 หน่อยๆเนี่ยก็จะมีการสร้างคอลลาเจนที่น้อยลงหรือว่า มันจะตายไปเราก็ต้องเพิ่มคอลลาเจนให้กับหน้าของเรา ไม่งั้นมันจะเกิดริ้วรอยรอยตีนกาได้นะคะ แล้วก็จะยกกระตึง เอ้ย ยกกระตึง <laughs> ยกกระชับให้มันตึง นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเพิ่มความชุ่มชื่นด้วย ลดปัญหาริ้วรอยแห่งวัยนั่นเองนะคะ ยังไงก็ ฝากไว้ตัวนี้ คอลลาเจน ทาหลังจากทาเซรั่มแล้ว ทาเซรั่มแล้วตามด้วยคอลลาเจนนะคะ พอทาคอลลาเจนเสร็จปั๊บหนึ่งมันจะรู้สึกว่ามันจะซึมเข้าหน้าแบบ เร็วมากอะยังไงนะคะ ก็ถ้าเกิดไม่ลองจะไม่รู้ว่ามันซึมเข้าหน้าเร็วขนาดไหน จะบอกปั๊บเดียวเลยนะคะ จะรู้สึกว่ามันซึมเข้าหน้า และนี่ค่ะตามด้วยสาหร่าย ครีมสาหร่ายเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ มันจะเป็นสีเขียวๆอย่างนี้ นะคะ ของพี่กวางนะ ก็เป็นสารสกัดนะคะจากสาหร่าย ช่วยลดปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำ แล้วก็ ช่วยพวกฝ้ากระนะคะ จุดด่างดำให้ค่อยๆจางลงนั่นเองค่ะ ช่วยเผยผิวใหม่ เดี๋ยวจะบอกว่าตัวนี้เวลาที่เรานอนดึกนะ แล้วพอเราตื่นขึ้นมานะคะ พอ <laughs> ใช้ตัวนี้ไปอยากจะบอกว่าตื่นขึ้นมาเนี่ยหน้าดูกระจ่างใส แล้วก็ ดูบลิงมากเลยอ่ะ ชอบตัวนี้ ยังไงก็แนะนำนะ แล้วก็มาถึงตอนเช้า ตอนเช้าจะมี day cream นะคะ สำหรับ day cream เนี่ยจะมีSPF 20 อยู่แล้ว แต่นี่ก็ทากันแดดเพิ่มไปด้วย เพราะว่าแดดเมืองไทยเนี่ยรู้สึกว่ามันจะร้อนแรงซะเหลือเกิน มันจะทำให้หน้าของเราดำได้นั่นเองนะคะ ก็เพิ่มไปได้ SPF 40 บวกบวกบวกนั่นเอง ตอนแรกเลยตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยนะคะ ก็เช็ดหน้าก่อน เช็ดหน้าก่อนนะ แล้วก็ตามด้วย นี่ day cream มันจะเป็นเนื้อ สีเหลืองๆหน่อยนะคะ เพราะว่าครีมของเขาเนี่ยทำมาจากโสมญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะคะ ทำมาจากโสมญี่ปุ่น แล้วก็ช่วยปรับสมดุลให้กับเม็ดสีของเรานะคะ แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยได้ด้วย และที่สำคัญนะคะ ครีมแต่ละตัวเนี่ยไม่มีสารประหลอดแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็ทำมาจากธรรมชาติ ไม่ใส่สารกันบูดด้วย ไม่ใส่สารกันบูดนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำหอม คนที่แพ้ง่ายก็เลยใช้ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจก็ยังสามารถสอบถามได้เช่นเคย อันนี้ก็ทา day cream ไปก่อนนะ 5 จุดเช่นเคย บนใบหน้าของเรา แล้วก็ค่อยๆถู เดี๋ยว คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะเอามา ทาให้ดูก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ต่อด้วยกันแดด กันแดดจะเป็นสีขาวนั่นเองนะคะ กันแดดเป็นสีขาวอันนี้นะคะ จะช่วยป้องกันจากแสงแดดพร้อมมี SPF 40 นั่นเอง 40 บวกบวกบวกนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้แก่ผิวของเราด้วย อันนี้จะบอกว่าใครที่แพ้ง่ายอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นกระแสอย่างมากเลยนะคะสำหรับครีม For Princess นี่ แล้วก็จะมีพวกพริตตี้แล้วก็สาวๆหลายๆคนคือชอบแล้วก็สนใจใช้แล้วน่าจะเป็นมันวันวาวอย่างเงี้ยแหละ ไม่ต้องแต่งหน้ามาก ไม่ต้องใช้รองพื้นนั่นเองนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับ 5 ตัวนี้ แล้วก็แถมสบู่ให้ด้วยนะคะสำหรับพี่กวางถ้าเกิดใครที่ไม่รู้จะใช้ยังไง อะไรก็สอบถามน้ำตาลได้นะคะที่ 087-644-5165 โอเค ทิ้งเบอร์ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะให้รายละเอียดตามข้างล่างไปเลยละกันเนาะวันนี้น้ำตาลไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
โอเคมันลงมาแล้ว